สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม มาพบกันอีกแล้วครับจากช่องณวัฒน์อสังหานะก็มานำที่ดินแปลงที่สวยเนี่ยนะฮะซึ่ง หน้าแปลงที่ดินเนี่ยนะครับเมื่อกี้นี้ผมลองวัดดูแล้วนะความกว้างของหน้าแปลงที่ดินเนี่ยติดกับถนนลาดยางเลยความกว้างอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบเมตรนะ เนี่ยนะแล้วก็ในส่วนของหน้าแปลงที่ดินเนี่ยเมื่อกี้นี้ผมเออได้เดินดูแล้วเนี่ยเออมันจะติดกับลำเหมืองนะเป็นลำเหมืองสาธารณะนะครับ แล้วก็เรามาชมในส่วนของหน้าแปลงนี่นะ ติดกับถนนลาดยางเลย เออพิกัดนั้นอยู่ที่ตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับนี่นะ เนี่ยเป็นถนนลาดยางเลยนะ นู่นนะยาวไปนู่นเมื่อกี้นี้ผมโดนเอ่อบินโดรนเนี่ยเก็บภาพมุมสูงเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนพี่ก็คงจะได้เห็นในส่วนของเอ่อสวนลำไยเนาะความกว้างเนี่ยตั้งแต่เสาไฟต้นนู้นนะ เออเสาไฟทั้งหมดเนี่ยเจ็ดต้นเนี่ยนะฮะที่ผมเอ่อนับดูนะครับ แล้วก็ภายในแปลงเนี่ยซ้ายมือเนี่ยอ่าเป็นเอ่อสวนลำไยอ่าทั้งหมดเก้าไร่กับอีกสามร้อยหกสิบเอ็ดตารางวา อ่าไปถึงเสาไฟต้นนู้นนะอ่าที่เขาดึงไฟเข้ามานะฮะ เนี่ยตรงนี้เป็นแนวเขตเออรูปแปลงที่ดินนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับนี่นะ อ่าแล้วก็ในส่วนของการเดินทางหัวสะดวกสบายมากเลย ห่างจากเอ่ออำเภอ บ้านธิเนี่ย เพียงแค่ห้ากิโลเองนะไม่ไกลนะครับอ่าแต่ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับอันนี้ผมมาถ่ายในส่วนของหน้าแปลงที่ดินให้ผู้ชมได้ชมก่อนนะครับผมเนี่ยนะ โอ้ยอมแล้วว่าหน้ากว้างมากครับห้าร้อยสามสิบเมตรครับโอ้โห ถือกว้างมากๆเลยเอ่อระบบน้ำไม่ขาดนะระบบน้ำอ่าเพราะว่าคุณป้าเนี่ยอ่าซึ่งดูแลในส่วนของที่ดินแปลงเนี่ยได้ให้ข้อมูลอ่าผมมานะแล้วในส่วนของแปลงที่ดินมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดเนี่ยนะมีแนวเขตนะซึ่งเป็นลวดหนามเนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของภายในแปลงกันเออลำไยเนี่ยคุณป้าแจ้งว่าอายุลำไย สิบปีนะลำไยเนี่ยนะ เออ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยคุณป้าเก็บลำไยขายได้นะครับอ่าปีละเจ็ดแสนนะ เนี่ยนะแต่ก่อนหน้านี้อ่าก่อนโควิดเนี่ยอ่าลำไยราคาค่อนข้างดีเลยเก็บได้เกือบล้านนะ ลำไยทั้งหมดเนี่ยนะครับ สองร้อยต้นนะฮะภายในแปลงที่ดินเนี่ยนะเนี่ยนะ เอ่อความกว้างอ่าที่ผมลองสังเกตดูเนี่ยระหว่างต้นเนี่ยนะฮะความกว้างอยู่ที่ห้าเมตรนะครับเนี่ยนะ จากอีกต้นไปอีกต้นหนึ่งเนี่ยนะฮะอยู่ที่ห้าเมตรนะครับ นี่นะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้อาจจะมีสระน้ำ สระน้ำภายในแปลงนั้นอสอบถามจากคุณป้านะครับทั้งหมดสองสระแต่ตรงนี้มันจะเป็นสระเล็กเดี๋ยวเราจะพาไปชมในส่วนของสระใหญ่นะ เนี่ยสระเล็กอยู่ตรงนี้นะ ก็เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับท่านผู้ชมหรือ เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยที่กำลังมองหาที่ดิน ซื้อไว้เก็งกำไรหรืออาจจะซื้อไว้เพื่อปล่อยเช่าเนี่ยก็ถือว่าเหมาะนะในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะได้ค่าเช่าในส่วนของลำไยนะครับ นี่สระน้ำอยู่ตรงนี้นะ แต่สระเนี่ยมันจะเป็นสระเล็กเนี่ยแล้วก็ไม่เคยแห้งนะ แล้วก็ในส่วนของชลประทานเนี่ย ซึ่งผ่านแปลงที่ดินก็ไม่แห้งเหมือนกันนี่จะเป็นสระน้ำขนาดเล็กนะ แล้วก็ในส่วนของหน้าแปลงเนี่ยไปเลยครับนู่นนะแนวรั้วไปนู่นนะเออซึ่งแปลงที่ดินมันกว้างมากนะเกือบสิบไร่อ่ะ เออทั้งหมดเก้าไร่กับอีกสามร้อยหกสิบเอ็ดตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่แปดล้านนะอ่ายกแปลงเลยเออผมหารออกมาเนี่ย ตกตารางวาละ สองพัน กับอีกยี่สิบบาทนะ ต่อตารางวา ปุ๊บ รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับนี่นะ นี่ให้ชมในส่วนของลำไยนี่ เออ ในส่วนของเจ้าของทรัพย์ ถามว่าทำไมถึงขายผมถามจากคุณป้าเนี่ย เจ้าของทรัพย์เนี่ยอายุเยอะแล้วนะครับ มีความประสงค์ที่ต้องการจะขายในส่วนของที่ดินแปลงนี้นะ ส่วนลูกหลานเนี่ย ก็จบออกมาก็ทำงานไม่มีเวลามาดูแลในส่วนของสวนลำไยนะมีแนวรั้วนะครับ นี่อันนี้ผมอยู่ในส่วนของท้ายแปลงนะ เอ่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาชมในส่วนของ ท้ายแปลงมีรั้วลวดหนามนะ เนี่ยนะฮะมีแนวเขต เนี่ยรั้วลวดหนามยาวไปเลย เนี่ยนะ เนี่ยตรงเนี้ย ก็เป็นในส่วนของ อ่า ลำเหมืองอ่าซึ่งเจ้าของเขามาขุดไว้เนี่ยนะรอบแปลงเนี่ยนะ นี่ตรงนี้เป็นที่ว่างเปล่านะ คุณป้า เออชี้มา ด้านนี้นะจะมีสระน้ำขนาดใหญ่เลยครับ เดี๋ยวผมให้เอ่อท่านผู้ชมมาชมสระน้ำ ส่วนลำเหมืองเอ่อสาธารณะน่ะ เอ่อไม่แห้งนะลำเหมืองนี่จะอยู่หน้าแปลงเลยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมในส่วนของลำเหมืองนะ นี่ลำไยก็จะประมาณนี้เห็นไหม ปั๊บ ผู้เช่าเนี่ยคุณป้าเขาก็ มาเช่าแล้วก็ลูกๆหลานๆคุณป้าเนี่ยเขาก็มาช่วยคุณป้านะ คุณป้าไม่ได้ไม่ได้ทำคนเดียวนะ ผู้เช่าเนี่ยนะฮะซึ่งผมได้ข้อมูลจากผู้เช่านะ นี่สระน้ำขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ เนี่ยอันท้ายแปลงเนี่ยมันจะเป็นรั้วลวดหนามนะ นี่สระน้ำขนาดใหญ่ น้ำไม่เคยแห้งนะครับนี่นะโอ้โห สระน้ำนี่ก็น่าจะงานกว่าแล้วครับนี่นะ สระใหญ่มากครับนี่นะแล้วก็ตรงนู้นน่ะมันก็จะมีรั้วลวดหนามอ่ะ ยาวไปนู่นเลยนะเออยอมเล่าแกวงแปลงกว้างมากนะ นี่นะครับ ปึ๊บเห็นไหม อายุลำไยสิบปี อ่าโอเคเดี๋ยว เราไปชมในส่วนของหน้าแปลง เดินมาตรงนี้ก็ได้ครับ น้ำถึงไฟถึงครับ ถ้าเราจะปลูกบ้านก็ได้นะเพราะว่า เอ่อติดถนนลาดยางมีทางเข้าออกแน่นอน หรือเราอาจจะซื้อไว้เนี่ย แล้วก็ให้ผู้เช่าเนี่ยซึ่งเขาเช่าอยู่แล้วเนี่ย ให้เขาได้เช่าต่อไปเลย เนี่ยนะ เนี่ยดูแต่ท่อน้ำ ปึ๊บ แล้วก็ตรงนู้นนะเขาเอาไว้เก็บเครื่องมือช่างนะ มันจะมีเพิงพักหลังน้อยเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมมา เอ่อให้ท่านผู้ชมเนี่ย มาชมในส่วนของ ลำเหมืองสาธารณะ มีบริเวณรั้วรอบขอบชิดนะชัดเจนนะ ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคาขายยกแปลงเนี่ย ทั้งหมดเก้าไร่กับอีกสามร้อยหกสิบเอ็ดตารางวาใช่ไหมครับ เจ้าของทรัพย์ขาย ในราคาแปดล้านนะครับ ก็เราคิดออกมาต่อไร่เนี่ยอยู่ที่ แปดแสน กับอีก แปดพัน บาทต่อไร่นะ อันนี้ผมอยู่หน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับ อ่าผมจะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาชมลำเหมืองสาธารณะซึ่งมันอยู่หน้าแปลงเนี่ยนะครับอันนี้แนวรั้วนะด้านข้าง รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะ เนี่ยถนนสาธารณะ เนี่ยลำเหมืองดูดิโอ้โห เนี่ย ดึงน้ำมาใช้ได้เลยนะ เนี่ยดูดิ เนี่ยนะ น้ำเยอะมากครับเนี่ยนะ เนี่ยผ่านหน้าแปลงเราไปเลยเนี่ยตรงนี้เป็นแปลงที่ดินเรานะครับ แล้วส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนลาดยางเนี่ยนะ เนี่ยดูเด็เห็นไหม โอ้โห เนี่ยถามว่าน้ำ มาจากไหน เอ่อน้ำมาจากเขื่อนแม่กงครับผม อ่าแล้วก็เขื่อนหนองหอยเขื่อนแม่กงเนี่ย เอ่ออยู่ในเขตของเชียงใหม่นะครับ อ่าเขาก็จะปล่อยน้ำมาแล้วส่วนเขื่อนหนองหอยเนี่ยเดินทางจากเอ่อแปลงที่ดินเนี่ยนะฮะประมาณเก้ากิโลนะ อ่าอยู่ในเขตของลำพูน เนี่ยนะดูเด็โอ้โห เป็นไงครับระบบน้ำนี่หายห่วงนะ เอ่อ หน้าแปลง ติด ลำเหมืองสาธารณะ ส่วนภายในแปลง ก็ยังมีในส่วนของสระ น้ำอีกสองสระนะ เนี่ยนะครับ อันนี้แนวเขตเรานะ อันนี้ตรงนี้คุณป้าเขาดึงน้ำจากตรงนี้เข้ามาในแปลงนะครับ แล้วก็คุณป้าบอกว่า ถ้าน้ำเขาปล่อยมาเยอะคือหมายว่ามันล้นใช่ไหม นี่เขาก็เจาะ เจาะตรงนี้นะฮะระวางท่อเพื่อให้น้ำไหลเข้าแปลงที่ดิน เนี่ยนะ บางทีเขาปล่อยน้ำมาเยอะบางทีฝนมันตกเยอะใช่ไหมเขาจะปล่อยมา เนี่ยนะเนี่ยเขาเจาะตรงนี้ระวางท่อ เนี่ยเพื่อจะให้ไหลเข้าแปลงที่ดินเราเนี่ยนะฮะเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้เป็นแนวเขต มีรั้วลวดหนามอยู่นะฮะเห็นไหมโอ้โห เป็นไงครับ ติดกับถนนลาดยาง อ่าแล้วก็ระบบน้ำระบบไฟหายห่วงครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนเอ่อสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยซึ่งกำลังมองหา อ่าที่ดินที่สวนไว้เป็นเก็งกำไรเนี่ยโหเรียนเชิญเลยนะ เพราะว่าหน้าแปลงกว้างมากครับห้าร้อยสามสิบเมตรนะโอ้โหถือว่ากว้างมากรูปแปลงที่ดินย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับรูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูครับผม เนี่ยนะ เดี๋ยวเราเดินกลับ ปึ๊บเมื่อกี้นี้ผมเอาโดรนขึ้นบินเพื่อเก็บภาพมุมสูงเนี่ย เดี๋ยวเออท่านผู้ชมก็น่าจะได้เห็นในส่วนของรูปแปลงที่ดินเนี่ยนะฮะ ซึ่งคุณป้าเนี่ย อ่าท่านเป็นคนเช่า อ่าเจ้าของก็ทำไม่ไหวแล้วเจ้าของอายุแปดสิบกว่าแล้วครับ แล้วคุณป้าก็พาลูกหลานเนี่ยมาช่วยกัน แต่บางทีลูกหลานก็หยุดงานไงเสาร์อาทิตย์คุณป้าก็ ดึงให้มาช่วยในแปลงเนี่ยนะ แล้วดินยังชุ่มๆอยู่เลยก็แสดงว่าเขาเพิ่งจะมาให้น้ำเนี่ยนะ ส่วนตรงเนี้ย เขาจะขุดขึ้นมาเวลาเขาปล่อยน้ำน้ำมันก็จะไหลอยู่ในนี้นะครับ น้ำมันจะไม่ไหลออก เนี่ยก็จะขุดเป็นเนินดินขึ้นมาเนี่ยรอบต้นลำไยเนี่ยนะ นี่ก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับโอ้โห อ่าโอเคนะครับผม ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เอ่อในส่วนของ อ่าที่ดินแปลงนี้นะครับ อ่าทั้งหมดเก้าไร่กับอีกสามร้อยหกสิบเอ็ดตารางวา เอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดคุดแดงใบเดียวเลยนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นในส่วนของหน้าแปลง ปั๊บ อากาศร้อนแต่มีลมนะถือว่า เย็นมากเลย แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ อ่าคลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะ แต่ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อแน่นอน นี่นะครับตรงนี้ไอ้คุณป้าเขาเอาไว้เก็บเครื่องมือช่าง บางทีก็ลูกหลานก็มานอนกางเต็นท์นอนเนี่ยนะฮะ นี่ เนี่ยมีเต็นท์ของลูกหลานคุณป้าเนี่ยเพราะช่วงนี้อากาศยังคงเย็นอยู่นะเมื่อเช้านี้อุณหภูมิสิบสามองศาเนี่ยนะ เป็นกระต๊อบน้อยแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบ่อบาดาล เนี่ยนะครับ เออเจาะลึกลงไปเนี่ยแปดสิบเมตรนะ เออถ้ามันเจาะลึกขนาดนี้มันก็ประมาณแสนห้านะครับ เนี่ยนะ ปึ๊บตรงนี้ไว้เก็บเครื่องมือ แอบส่องหน่อย นี่เห็นไหม ปั๊บ อ่าโอเคครับผม อ่าสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจยกหูครับผมเออ ราคาที่ผมขายผมขายในราคาเจ้าของทั้งหมดนะครับผมไม่บวกผมไม่เทิร์นผมขายในราคานี้แหละ เอออย่างน้อยเนี่ยทรัพย์ของผมตอนนี้ในมือมันหกร้อยสิบสอง หกร้อยสิบสามทรัพย์เนาะในแต่ละเดือนคือมันปิดได้อยู่แล้วครับเพราะว่าทรัพย์มันเยอะมากไง แล้วผมขอให้ท่านผู้ชมมั่นใจเลยผมไม่บวกไม่เทิร์นทั้งนั้นแหละผมขายในราคาเจ้าของเจ้าของแจ้งมาเท่าไหร่ขายราคานั้นเลยครับผม อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมสวัสดีครับผม ไปนะครับ นี่กล้วยนี่คุณป้ามาปลูกไว้นะนี่กล้วยนี่เห็นไหม อ่าเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ไหวแล้วอายุเขาเยอะแล้วเขาอยากจะขายโอเคครับผมไปนะครับ